ถ่ายนา
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดียามเย็น วันนี้มาเที่ยววัดตะยมอย่างที่บอกไปคลิปแรก แล้วก็กำลังจะไปดูนาที่ว่าจะลงมือทำมันมืดไปหน่อยเนาะ เพราะว่าอากาศมันเย็น ตอนนี้ก็โอ้ใกล้ทุ่มแล้ว อีก5 นาทีทุ่มนึง ตอนนี้ก็กำลังจะไปดูนานี่ไง เห็นไหม กำลังจะไปดูนา นาของเราเองนี่แหละ แต่ว่า กำลังจะถึงละใกล้ละ ไม่รู้ว่าจะทันถ่ายไหมเพราะกลัวมันจะมืดก่อนเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันดึกแล้วด้วยมันทุ่มหนึ่งปกติมันมืดไปแล้ว แต่ตอนนี้คือมันร้อนจัด มันก็เลยยังไม่มืด แต่แถวนี้อากาศดีมากเลยขอบอก โอ๊ย อย่าขับรถเร็วสิวะ
ไม่เดี๋ยวมัน
หน้ามืด
ไม่ทัน
อ๋อเขากลัวไม่ทันถ่ายนะคะ กลัวไม่ทันได้ถ่ายรูปลงเนาะว่ามันกลัวมืดก่อน มันก็เลยมีการสั่นสะเทือนนิดหน่อยเนาะอย่าตกใจ เสียงไม่ค่อยมีวะ เสียงเหมือนคนอยู่อะไร เสียงอะไรอะเสียงมันอยู่ในลำคออะ ได้ละอีกนิดเดียวเดี๋ยวจะถึงแล้ว เดี๋ยวจะได้เห็นนาแล้วว่านาที่ว่าเราจะมาทำเนี่ยเป็น หน้าตาแบบไหนเนาะแล้วก็ไม่เคยได้ทำนาด้วยเกิดมาชีวิต
อย่าแรงมากสิ
ไม่เคยเป็นลูกชาวนาชาวสวน
อย่าคุณ พ่อคุณพ่อค่ะ
โอ๊ยไม่ต้องดิฟค่ะ ดิฟดิฟเดี๋ยวล่วงรถอีกโอ๊ย
คุณพ่อค่ะ
ไอตัว
ไอบอลไม่ได้บอลก่อน
มัน
เดี๋ยวยังไงไปถึงนาเราจะถ่ายอีกทีแล้วกันเนาะ
ค่ะ